ได้ที่กางเต็นท์แล้วนะครับ มาถึงก็มืดตึ๊บเลยนะฮะ กะเวลาผิด กางเต็นท์กันแบบเร่งด่วนเลยนะครับ
เอาที่ไปตังไหน
ตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วนะ เพิ่งจะมาถึง เดี๋ยวให้เอกในวดายนะครับ น้องชายผมเองกางเต็นท์ก่อน กางให้อ้ายโตย อ้ายขับรถอีทละ อย่าทำเต็นท์เท่าขาดเด้อ แพงงั้นเนี่ยซื้อมาตั้งหกพัน
อืมทราบไหม
หกพันสตางค์
เออหกร้อยบาทอ่ะ
เต็นท์โลตัสนะครับ
ทุกคนแม่
เอาตรงเนี้ยค่ะ
เนี่ย
นั่นน่ะ
นี่ครับดูบรรยากาศ
โอ้โหตั้งนี่แหละ
คนกางเต็นท์เต็มแล้วนะครับ
ฮะเอาหัว
ทางด้านโน้นนะครับห้องน้ำ
อ๋อคนนี้แหละ
ผ้านวมคุณเอามาผืนเดียว เขาบอกมันติดลบนะแถวเนี้ย
เดี๋ยวเขาไปซื้อผ้าห่มตามนี่
โอ้โห ขนของมายังกับย้ายบ้านผ้านวมมาผืนเดียว
ไม่ใช่ไม่
อ๋อนี่ครับที่นอนเซเว่นใช้งานครั้งแรก
เฮ้ยขั้นสามแล้วน้องเอาไปนอนแล้ว
อันนี้พ่อขอนะ
เฮ้ยน้องขอ
<coughs> โอ้ไอครับเจออากาศเย็นอ่ะ
พ่อโตแล้วต้องให้เด็กเนี่ยนอนเพราะเด็กเนี่ยกำลังจะเจริญเติบโตเข้าใจหรือเปล่า
หมอนไปไหน หมอนหมอนหมอน
เด็กหาอะไรครับตัวใหญ่กว่าพ่อกับแม่
เออ
เอาเครื่องนอนโลตัสเข้าไปแล้วนะครับ
เอาหัวตั้งไหนเนี่ย
เออไหนก็ได้นั้นแหละ
นี่เหรอ
นอนหลายคนก็ต้องให้กว้างที่สุดอะ ข้าวไม่ต้องกินนะฮะนอนเลยไหมฮะ เสร็จเรียบร้อยครับภารกิจการกางเต็นท์ โอ้โหของเขามาตรฐานกว่าเรา กมที่สามเมตรนะครับ กางเต็นท์ทางในโน้นนะครับ ตรงข้ามมี ศูนย์อาหารหรือร้านอาหารด้วย มีตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยด้วย นะครับ อ๋อนี่มันฝั่งนี้เป็น ที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ ห้องพักเต็มนะฮะเข้าไปถามมาแล้ว จะเข้าไปกางเต็นท์ในนี้นะครับ ทางหลวงฟรีนะครับมีห้องน้ำให้ด้วย ตรงข้ามมีเนี่ยฮะ ร้านอาหารแล้วก็ตู้ เอ ที เอ็ม เลยขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับก็มีนะครับที่กางเต็นท์เมื่อกี้ขึ้นไปดูแล้วมีสองที่ แต่ค่ากางเต็นท์นะครับถ้าเอาเต็นท์มาเองหลังใหญ่เนี่ยสามร้อยหลังเล็กสองร้อยห้าสิบนะครับ ผมมาก็มืดแล้วไม่รู้วิวดีหรือไม่ดีก็ไม่เอาดีกว่านะครับ เอาตรงนี้แหละ ฟรีครับ ชัวร์ๆไม่เสียตังค์นะครับ ใกล้ศูนย์อาหารด้วย เขาเรียกร้านอะไรเดี๋ยวไปดูนะ อ๋อ ร้านอาหารต้นสน ครัวริมทานป้าอ้อยอ๋อมันมีหลายร้านครับ เป็นล็อกเป็นล็อกนะฮะ ครัวมิตรภาพ อืม เขาท่ามากัน เลือกร้านไหนครับ เอกนวดายครับ
ตอนนี้ดูเมนู
แม่คะนิ้ง แม่คะนิ้งเขามีตอนเช้านะครับ โอ้โหแม่คะนิ้ง แม่คะนิ้งท่านก้อนเบลเลอร์เลย ผมไม่ได้โม้นะฮะแม่คะนิ้งของจริงครับ โอ้โห ก้อนเบลเล่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกับแก้มของเราวันนี้นะครับ ผัดฉาปลาคังอันนี้ราคาเท่าไหร่นะฮะ
อันนี้ประมาณ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ทอดมันแปดชิ้น เท่าไหร่ร้อยหนึ่ง หรือหรือร้อยยี่สิบ
ประมาณ ร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวต้องถามเชลิเดี๋ยวดูเมนูอีกทีก็แพงเวอร์ครับ เกิดเกิดอะไรขึ้นครับ
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดความผิดพลาดทางเทคนิค
ผิดพลาดทางเทคนิคยังไงครับ
ชงเหล้าผิดเลย บอกว่าขวดน้ำ
โอ้โห วอดก้าเต็มขวดนะครับ ไปนึกว่าเป็นน้ำนะฮะ
เกียน
บอกแล้วกินเหล้านอกกับผม
เฟม อันสาสาอันนี้กองอันขยะกะ
อืม
มาไม่เป็นไร
ของขยะเขาไปไหน
มีอีกเป็นลัง
เอาจ้อนมันตักเนี่ย
นี่เหล้านอกมีฮะ
เขาไปหู้ใครขวางฮะไหนอ่ะ
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะ
ผมจะไปควางเดี๋ยวหรอ
ไปหู้นะ
ตึง
เก็บกันคนเดียวหนึ่งเกีย โอ้ยใส่ซ่อนไปเลยหมดแก้วนี่ไป
ลบสิบครับ
เนื่องจากอากาศหนาวจัดนะครับ ต้องแก้หนาวกันหน่อย
โคตรหนาวเลย
หิว
ชิว
เรานอกสักนิดครับ
มันจะหนาวสู้พระเอกได้ป่ะ ไขมันร้อยกว่า ชิบหายแล้ว
ไก่มันลอยกว่าควายแล้วกะ
สุดยอดครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูครับเอาอีกก็ได้ครับ
ครับผม
ส่องไฟหน่อย เราจะมาชิม จะเอาอะไรเนี่ย ปลาคังร้อยห้าสิบของเรานะครับ
แปดสิบ
ร้อยห้าสิบ
อันนี้ร้อยแปดสิบอันนี้ร้อยห้าสิบ
โอ้โหได้แปดชิ้นนะครับทอดมัน
โอ้ โอ้
สุดยอดครับ
มันเหมือนกับมันเต้าหู้อะไร
เออ เหมือนเต้าหู้ป่ามากกว่า
มันมันไม่ไม่มันก็ไอ ทอด เหมือนกับไอลูกชิ้นอะ ใช่ไหม
อืมอืมเต้าหู้เต้าหู้เต้าหู้ที่มันเหลืองๆอ่ะ
เหมือน ทอดมันที่เป็น
ที่เป็นแผ่นนะ
ที่เป็นลูกชิ้นอะ
เออเออ
เต้าหู้เป็นแผ่นน่ะ
เออแล้วก็มาขาย
เป็นรีขายแผ่นห้าบาทอ่ะ
เออ
แต่มันใส่ถั่วไปเห็นเป็นทอดมันว่ะ
อืมแล้วก็แปดชิ้น แปดชิ้นร้อยยี่สิบนะครับ
ร้อยห้าสิบ
เอาร้อยห้าสิบ
เออโอ้ชิบหายแล้ว
ชิมครับ ผัดฉาปลาคังนะครับ
ถูกมากอ่ะถูกมากครับ
โอ้ไฟอยู่ไหนครับ
กินได้สบายเลย
ถูกมากครับระดับ
มันหมดเนี่ยมันหมดอ่ะ
ระดับฐานะของผมสบายครับ
ถูกมากเลย ไปกินที่อื่นเนี่ยคือสองสามพันนะ
อืม
อืม ที่นี่ก็โอ้โห โคตรถูก แต่ละอย่าง
อันนี้เขาใส่พริกน้ำปลามาให้หรือเปล่าเนี่ย
มีอะไร
ไม่น่าไม่น่าจะมี
ทำไมทำไมเค็มอย่างนี้
เฮ้ย
ชิมให้ดูอีกชิ้นนะครับชิ้นเล็ก
เอาอันนั้นชิ้นเล็กครึ่งครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ
ๆซ่อมหักครับซ่อมเดี๋ยวเดียวครับซ่อมหักครับ
ไม่เข้าปากไม่ได้ เข้าปากไม่ได้หรอก
นี่ครับ
สันนิษฐานว่าเข้าปากไม่ได้
จะเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เพราะสันนิษฐานว่าเข้าปากไม่ได้ครับ
ชิมครับชิม อื
เข้าจนได้บังคับหรือเปล่า
ม อืมไฟส่อง อร่อยครับ
เยี่ยม
อืมผมขอชิมสักชิ้นได้ไหมไอ้ทอดมัน
เอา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 ครึ่งเดียวพอ
เปิดห้องจักกูคือเปิดไฟเรียบร้อยแล้ว
ชิ้นเล็กชิ้นเล็ก
ชิ้นเล็กชิ้นเล็กขอขอตัดขอตัด
กูเปิดไฟให้เนาะ
อ๋อ
เปิดบ้านพักคุณจ้า
เออครับผม
อืมไหนห้องจักวะ
อืม
หนาวหนาวจริงจริงเว้ย
ทอดมันนะครับชิ้นละ แปดแปด
ชิ้นละแปดสามห้าสิบบาท
แปด แปด
ห้า
เดี๋ยวดิ แปดชิ้น
น่ารักปะ
แปดชิ้น
แปดแปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหก
ไม่
ชิ้นละเกือบยี่สิบบาท
อืม
จริงๆก็เป็นลูกชิ้นทอดมันนะครับโอ้
โอ้โห
ก็แพงนิดหนึ่งไม่เป็นไรครับ ระดับฐานะอย่างเราไม่เป็นไรครับ
สำหรับ โอ้
นี่เรากินเหล้านอกเห็นไหม
เราเอาฟอร์จูเนอร์มา
เราเอานอกจากเมียนมา
ซาผมหรือซาดีวะ
บรรยากาศหนาวสุดยอดนะครับ
ฮะ พี่ดิซาผมซาดีวะผมหัวมันเศร้ามันคืน
นี่เต็นท์อยู่ข้างๆนะครับ มาถึงมันมืดแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ดูนะครับ
มาพร่าไหมครับเจ้า
อืม
เออเราห้างนะ
ตอนนี้ขอ
ถูกเอาน้ำตุ๊กก็สา
เติมความอุ่นก่อนนะครับ นี่นะครับความอุ่นของเราครับ
นี่ก็
โคตรหนาวเลย
ก็มีหมด
ครับ
เอ๊ะ
อะไรฮะ
ใครรถใคร
อะไรฮะแม่คันนิ้งเอาแม่คันนิ้งยังอยู่ไหมครับ
คันนี้
อ๋อแม่คันนิ้งยังอยู่ครับ
เริ่มละลายครับเริ่มละลายแล้ว
ฮะ
อากาศเริ่มเย็นลงเย็นลง
มาถึง มาถึงสองทุ่มกว่าเจอแม่คันนิ้งแล้วฮะ
มายกแก้ว
ก้อนมะเร็งเลย
เชิญชวนมาเที่ยวนะครับแม่คันนี้
มา
เที่ยว
นี่จริงๆ
ท่องเที่ยวเฮฮานะครับ
น้องยกแก้ว
ครับผม สวัสดียามเช้าครับ มาดูบรรยากาศ บริเวณที่ผมกางเต็นท์เมื่อคืนนะครับ มาแอบอยู่ตรงมุมนี้นะครับ เดินชมบรรยากาศยามเช้านะครับ โอ้โห ใกล้ๆสวยนะครับ ดอกพญาเสือโคร่ง อากาศหนาวมากเลยนะครับเนี่ย อุณหภูมิก็ประมาณเลขตัวเดียวฮะ สี่ห้าองศาได้ โอ้โหไฟครับ เจอไฟครับ เจอไฟไปหาไฟก่อนนะครับ หาไฟแก้มือแข็งหน่อย เจอไฟนี่ ดีกว่าผ้าห่มอีกนะ
ครับพลัง หมดพลังหน่อยมันหนาว
โอ้ตรงนี้มี ลำธาร
ทางนี้ ยอดเลย
โอ้มาถึงมืดเลยไม่รู้อะไรเลย ไปกลางอยู่ตรงนู้น
มาจากไหนครับ
จาก เชียงรายครับ
เชียงรายนี่เป็นหนาวเหมือนกันเนาะ
ครับ ก็ ไปอ่างขางอาทิตย์ที่แล้วก็หนาวอย่างเงี้ยครับ
โอ้อ่างขาง
เอ้ยไม่ใช่อ่างขางไอ้ ภูชีฟ้า
อืม อ่างขางนี่หนาวผม อ่างขางฝางเชียงใหม่นะ
ครับ
มีลูกไหม เอ้ไปไหนมาเร็ว เดี๋ยวเราไปเร็วเร็ว
เอ่งไฟข้างลำธารนะครับ โอ้ย เห็นสุดยอด ตรงนี้บรรยากาศดี
อากาศดี
สุดๆครับ เดี๋ยวไปเก็บของกันครับ โอ้โห กางเต็นท์หรือย้ายบ้านครับเนี่ย <laughs> สัมภาระเยอะเกิน กลางคืนมาถึงช้าไปหน่อยนะครับมืดตึ๊บเลย เก็บเต็นท์ครับเดินทางต่อ